นี่มาเห็นดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะ ขึ้นบนคันนา ดอกบานสีชมพูสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ย ถ้าใครรู้จักชื่อช่วยเม้นมาบอกหน่อยนะคะ สีชมพูหวานแหววเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นมันสวยดีก็เลยถ่ายคลิปมาฝากนะคะ นี่นะคะ นี่ ให้ดูเต็มๆนะคะ ซูมให้ดูเต็มๆ สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ